สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเดียวโบรี่นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม เดียวทันชนนงามเหลือนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ ทันทอล์ก ดอท คอม ด้วยนะครับแล้วก็ฝากในเพจ Facebook นักข่าวภาคสนามนะฮะ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การ ได้ใช้งานก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ผมมาทำคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นการทำเชิงพาณิชย์นะฮะหรือว่าเป็นการทำให้ความรู้สำหรับนัก content creator รุ่นเยาว์ คนที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับโดยที่ไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์ที่ราคาสูงมากๆนักนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นที่ว่าผมทำอย่างนี้เอ๊ะทำไมเนี่ยผมใช้อุปกรณ์ดูแล้ว ราคาค่อนข้างสูงแล้วจู่ๆเนี่ยมาบอกว่าไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์ที่มีราคาแพง นะก็ต้องเนื่องจากว่าอย่างนี้ฮะ คือบางทีเนี่ยเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้มีเงินทองไปหาซื้อของมามากมายสักเท่าไหร่ครับตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มีเงินทองไปซื้อของขนาดนั้นแต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ยนะฮะเราพอที่จะหยิบจับตรงไหนได้ ในสิ่งที่เราชื่นชอบในสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันความรู้ได้ในสิ่งที่เรานำมาทำงานได้นั้นเนี่ยเราก็จะหยิบยกมาปฏิปต่อกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยบางทีใครได้เห็นคลิปบางคลิปของผมไปนะครับเราได้พาทัวร์ห้อง ทำงานของผมแล้วนั้นนะครับก็คงจะทราบดีนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นไม่เป็นไรรอบหน้าจะทำให้ดูใหม่แล้วกันนี่เริ่มต้นแบบนี้ก่อนย้ำว่าไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์แต่ว่าเป็นความรู้นะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยมันชื่อว่า mevo Plus ลองสังเกตดูนะครับมันเป็นกล้องแค่ตัวเดียวนะ แต่ว่ามันจะตัดภาพตัดสลับไปสลับมาเหมือนกับมีกล้องอยู่สามตัวเลยอ่านี่คือข้อดีของมันนะ คือ mevo Plus ผมยืมของสื่อใหม่มานะครับสื่อใหม่ไทย พี บี เอส นะฮะผมยืมเข้ามาใช้มาสัก สองสาม ปีละใช้ดีมากใช้ทนมากแล้วมันมีตัวแบบแท่งเอาไว้เป็นเหมือนกับเป็นแบตเตอรี่เสริมเงี้ยเขาซื้อมาแบบครบชุดเลยฮะดีมากๆเลยแล้วเนี่ยผมควบคุมการทำงานเนี่ยผ่านทางสมาร์ทโฟน นะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยฮะ ผ่านทางสมาร์ทโฟน อ่าเห็นไหมมันมีมอนิเตอร์อยู่เห็นไหม นี่ครับ มีมอนิเตอร์อยู่ แต่ว่าผมเนี่ยก็นำมาประยุกต์ใช้นะประยุกต์ใช้ยังไง เพื่อให้เสียงเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับผมก็จะใช้มือถือเครื่องหนึ่ง นะครับแล้วก็มีสายเนี่ยต่อเข้ากับตัวมิกเซอร์ตรงนี้ เพราะว่ามันจะได้รับไมค์จากตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ sound check หรอกว่าเสียงมันจะเข้าขนาดไหนแต่ว่าผมก็จะดู gain นะครับดู gain มันว่ามันขึ้น เกินขีดสีแดงไหมถ้าเกิดมันเกินไปผมก็ต้องลดลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เชื่อว่าน่าจะค่อนข้างสูงเหมือนกันตัว gain นะฮะแค่ไม่ให้ peak มันไปแบบเป็นสีแดงมากนักเนี่ยก็น่าจะพอได้ได้ยินกันบ้างแล้วนะฮะ เห็นไหมว่ากล้องตัวเดียวแต่สามารถตัดได้ถึงสามตัวสี่ตัวความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะ มันก็อยู่ที่เราจะบังคับแบบไหนยังไงด้วยนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องเรา นะ คือตัวนี้เนี่ย มันคือ mevo Start รุ่นใหม่ เป็นกล้องรุ่นใหม่ที่มาจากตัวนั้นผมเนี่ยมี mevo Plus ตัวหนึ่ง น่าจะนำเข้ามาในเมืองไทยเป็นคนต้นๆของประเทศไทยเลย ผมเห็นพี่หาวใช้นะ ผมก็สั่งมาจากต่างประเทศเนี่ยมาลองใช้ดูบ้างแล้วชอบจริงนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยพอมันมีรุ่นใหม่ออกมา มันก็มีคุณสมบัติคือว่ามันสามารถเสียบไมค์ สามจุดห้า ได้ที่ด้านหลังมาเลย แต่ว่าตัวเนี่ยที่ด้านหน้าเนี่ย mevo Plus เนี่ยไม่สามารถที่ที่จะเสียบได้นะครับ ก็คือว่าเวลาเราจะใช้เสียงเนี่ยเพิ่มเสียงไปนะครับ ก็ต้องมาติดตั้งกับมือถือนะครับ แต่ก็ดีใช้งานได้ดีชื่นชอบนะครับ เห็นออกมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้มันเข้ามาที่เมืองไทย ผมก็เลยเดินผ่านไปผ่านมาหลายครั้งละ ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปซื้อสักทีหนึ่งนะฮะ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะมาใช้งาน แล้วก็มาแบ่งปันความรู้สำหรับนักครีเอเตอร์รุ่นใหม่รุ่นเยาว์นะครับ ก็สามารถเข้าไปในเพจผมได้นะครับ มีเพจนักข่าวภาคสนามนะ มีเพจชีวิตโดนทำ live นะฮะ ก็ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้มาทำ live นานแล้วนะครับ ก็คงจะค่อยๆกลับมา เพราะว่างานยุ่งมากจริงๆ งานยุ่งมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำคลิปเป็นความรู้ให้กับนักครีเอเตอร์แล้วกัน ก็เข้ามาติดตามได้ในเพจนักข่าวภาคสนามนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะประสานเพจ อาจจะแบบมีคนรวมๆกันประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าได้นะครับ ที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะ แกะกล่อง ทีนี้ไอ้รุ่นนี้เนี่ย ถามคนขายไปเขาบอกว่าความคมชัดเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากับรุ่นเดิมก็คือ mevo Plus นะครับ แกะกล่องนะครับ ความคมชัดก็จะไม่เท่ากับ mevo Plus แต่ที่ผมเอามาใหม่เนี่ยอยากได้ใหม่ เพราะว่ามันขนาดมันเล็กกว่า แกะกล่องมาแล้วนะครับ นี่ ขนาดมันเท่านี้ครับ ขนาดมันเล็กมากครับ เพื่อนๆครับ มันพกพาสะดวก คือถ้าเกิดสมมติว่าผมลงไปทำข่าวนะ ผมพกไปเนี่ยตัวเดียว แต่ว่าเหมือนผมติดกล้องไปประมาณสัก สี่ห้า ตัวได้ นี่ไม่ได้เวอร์นะพูดจริงนะ ขนาดนี้ดูฮะ มันตัดสลับเองนะ เพราะว่าผมตั้งโหมด auto ไง เออ มันสามารถตั้งโหมด auto ได้ มันสามารถตั้ง นี่ ตั้งแบบว่าให้เราสวิตช์เอาเองก็ได้ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ผมตั้งไว้เหมือนเหมือนกล้องสามตัว มอนิเตอร์อยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วเสียงเนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปนะ ผมมีมิกเซอร์เนี่ยต่อเข้า เข้ามาตัวนี้ นี่นะครับ แต่นี้ข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมชื่นชอบมันก็คือว่ามันสามารถใส่ไมค์ สามจุดห้า ได้ครับ เสียบไมค์ สามจุดห้า ได้ ราคาผมซื้อมา หมื่นแปดพัน กว่าบาท รูดบัตรไป หมื่นเก้าพัน เขาคิดเปอร์เซ็นต์นะฮะ เออ แล้วก็ใส่ เอส ดี card เข้าไปตรงนี้ นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ ชอบตรงที่ว่ามันสามารถใส่เสียบไมค์ สามจุดห้า ได้ นะครับ แล้วก็ใส่ mini เอส ดี card ไป นะครับ หน้าตาก็ประมาณแบบนี้ ให้ดูฮะ นี่ด้านหน้ามันนะ ด้านหน้า ด้านข้างมัน นะครับ และด้านหลังมัน เป็นแบบนี้ โฟกัสได้ป่ะไม่รู้ เพราะว่ามันเอามาถ่ายแบบใกล้มากนะครับ คือผมตั้งอยู่ตรงนี้เอง เออ นะครับ ไหมมันก็ตัดสลับไปเรื่อยๆฮะ จริงผมก็ตั้งกล้องไว้สามตัวอย่างนี้นะ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้ ผมลองดูเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว แล้วก็ มันอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ โอ้โห ดูเปิดๆเนาะ ขนาดเพิ่งแกะมานะเนี่ย มีสายให้บ้างครับ นี่ฮะ อ๋อ สาย Type C ครับ น่าจะไว้ชาร์จ แล้วก็ ที่เข้าใจเนี่ยมันทำเป็นแบบเว็บแคมได้ด้วย นะครับ ก็มีมาประมาณแบบนี้ สองอย่าง แล้วก็คู่มือ คิดว่านะ แต่ว่า มันเลอะดูดิ คู่มือมันเลอะมากอ่ะ อืม อ๋อ คู่มือมัน นี่ฮะ คู่มือมัน นี่ครับ แล้วก็ผ้าเช็ด เดี๋ยวผมก็เอาผ้าไว้เช็ด ซื้อมาจาก Fortune ฮะ ที่เห็นเห็นเนี่ยน่าจะมีร้านนี้ร้านเดียวที่นำเข้ามานะ นอกนั้นผมไม่ค่อยเห็นนะ เข้ามาร้านเดียวเลย ปึ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี้ คุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้าง นอกจากการที่กล้องตัวเดียวแล้วสามารถสวิตช์ได้ สามสี่ ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือว่ามันก็เสียบไมค์ได้ใช่ไหม อันนี้ผมก็คิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยผมไปทำข่าวต่างจังหวัด นะครับ แล้วก็จะสัมภาษณ์แขกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะใช้วิธีการคือใช้กล้องตัวนี้แหละสัมภาษณ์แล้วก็กดสวิตช์เอาเลย เราสามารถบังคับเอาไว้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปใช้กล้องตัวใหญ่ๆนะฮะ แบตอาจจะ ไม่รู้ว่านานแค่ไหนเหมือนกัน มันก็บอกมานั่นแหละนะ แบตเตอรี่ นะครับ อืม สี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมงบวกๆอ่ะ ในการสตรีมมิ่ง สรุปก็คือว่าเจ้าตัวนี้ผมจะมาทำเป็น Facebook Live หรือว่า YouTube Live รวมถึงอื่นๆที่สามารถทำได้ นะครับ แล้วก็ขนาดมันเบา วัสดุก็ดูแข็งแรงดีราคา เกือบหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใส่ไมค์ สามจุดห้า ได้ตัวเดิมเนี่ยมันเสียบไม่ได้มันต้องใช้กับมือถือแต่ตัวนี้เสียบได้เลยคือไปตั้งสัมภาษณ์แหล่งข่าวหรือมีการแถลงข่าวงานคอนเสิร์ตเลยก็ไปตั้งแล้วตัดสลับภาพจากมือถือแบบนี้เอา นะครับ แล้วก็มันมีฟังก์ชันคือ ใช้เป็นเหมือนเว็บแคมได้ด้วย นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองนะ นะครับเอาละก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับในช่องทาง YouTube Channel ของผม แล้วก็เข้าไปได้ใน Facebook นักข่าวภาคสนามนะครับชีวิตโดนทำลายผมก็จะแชร์ต่อไป แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับพอดแคสต์ กำลังจะตามมา จริงๆมีมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าไม่มีเวลาจริงเดี๋ยวต่อไปผมจะจัดเวลามาทำพอดแคสต์มากยิ่งขึ้นด้วย ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ